สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อ้าวอ้วน อ้วนเข้าฉากว่ะอ้วน อ้วนไปไหนเนี่ย อ้วนไปเข้าฉาก <laughs> เหนื่อยเหนื่อย จัดหมองนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เนี่ย จัดตรงนี้เรียบร้อย แล้วเอาตรงนี้ไปไว้ที่ไหน นี่ไง เอาไว้ตรงนี้ โอ้หนอนด้วง <laughs> หนอนด้วงลูกแม่โอ้ยกขาไหวด้วยไม่ล้มด้วยโอ้ยตายแล้ว ยกขาข้างเดียวไม่ล้มด้วยนะเก่งมาก นี่ไงเราก็เอาจัดมาเรียงสฟิง เอามาเรียงไว้ตรงนี้ก่อน นะ เอามาหมกไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะเข้าถึงแล้ว อันนี้ เราก็เตรียมจะปลูกผัก โซนเนี้ย โหเหนื่อยนะเนี่ยจัดเนี่ย อ้าวช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ <laughs> เพิ่งจะตัดขนได้นะเนี่ยใช้แบตเตอรี่ตัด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 แล้วฟิงเนี่ย อันนี้รื้อนู่นรื้อนี่จัดนี่จัดนั่นเอามะเขือยาวมันน้องหนวดออกไปนู่นเลยเห็นไหม ที่ปลูกในกระถางไว้ ดูแล้วไม่ค่อยจะโตนะ ไม่เหมือนที่เราปลูกรุ่นแรก อาจจะยังแบบย้ายนู่นย้ายนี่เขาเลยชะงักการเจริญเติบโตหรือเปล่าไม่แน่ใจเดาเอา มะเขือเปราะที่ตัดแต่งกิ่งไว้เว้ยร่วง ม่วง ร่วง นิ่มเชียว เดี๋ยวเอาให้กระต่ายกินกระต่ายชอบกิน นี่ ทยอย เก็บกิน หมดแล้ว มะม่วงชฎาพร สวยงามมากเลยเขียวสดมากเลยเนี่ย นี่เราเอาน้ำ โอ้โหยังโซนนี้ยังเลอะเลอะเทะๆอยู่นะ เอาน้ำหมักซาวข้าว แล้วเติมฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เข้าไป ดูสิดูสิ เขียวสดงดงามไหม ฮะอัญชัน ถ้าใครตามคลิปเราก็จะเห็นว่าเราตัดสักกุดหมดเลยกุดแบบไม่เหลือเลยนะ นี่เขาแตกใหม่สวยงามมาก เหนื่อยดี เข้าถึงหม่องได้แล้วเนี่ย นี่ หลายคนอาจจะสงสัย อันนี้ คนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามานะอันนี้วงบ่อซีเมนต์แปดเหลี่ยม60 เซนนะ ราคา150 บาท เนี่ย แล้วที่เราวางเนี่ยอยู่บนพื้นปูนซีเมนต์ เดี๋ยวต้องบอกย้ำๆก่อนเผื่อเพื่อนใหม่ๆเข้ามาไม่รู้เนาะ เราก็จะบอกว่าเนี่ย เราวางบนพื้นปูนซีเมนต์ทั้งหมด นู่นด้วย ทั้งหมดเลย โซนนู้นด้วย ทั้งหมดนี่วางบนพื้นปูนซีเมนต์ แล้วเราก็เอามะพร้าวสับรอง มะพร้าวสับ ใหญ่ๆหรือเป็นกาบมะพร้าวยิ่งดีเลยนะถ้าเป็นกาบมะพร้าวยิ่งดีเลยนะ หรือหินก็ได้ที่จะไม่ทำให้ดินแน่น แล้วก็ ระบายน้ำได้ดี มะพร้าวสับ อนาคตข้างหน้าเขาจะย่อยสลายไง เราก็ต้องคอยเติมเป็นชั้นๆไป เพื่อให้เขามี โพรงอากาศช่องว่าง อุ้ยเหนื่อย จัดแล้วเหนื่อย เหนื่อยดี แต่ดูแล้วสะอาดสะอ้านตาดีนะ เพิ่งจะอัดคลิปไปนะเนี่ยอัดใหม่ เพราะเราเพิ่งจัดใหม่ไง นี่ ปักปักช้ำๆทิ่มๆไว้เห็นไหม คะน้าเม็กซิโกต้นชายาต้นผงชูรสมะละกอกินใบ ตัดปักชำไว้หม่องเนี่ยติดหมดแล้ว มาบรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอิน <laughs> อันนี้ของพี่หนุ่ยนะจ๊ะ หม่อนเชียงใหม่ปักติดก็ง่ายปักรวมอยู่กับไอ้นี่แหละ ตัดกิ่งมาเสียดายก็เลยมาปักทิ่มๆไว้ติด อันนี้ ไม่รู้จะเป็นยังไงขอดูหน่อยสิ อุ้ย หนังยางขาดอะ หนังยางมันเปื่อย นี่เราตัดปักชำแบบควบแน่นไว้นะ มะนาวแป้นดกพิเศษ รอดูว่ารากจะงอกไหม หนังยางมันเปื่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องรัดใหม่ โอ้ย หนังยางเนี่ยมีปัญหามากเลย เปื่อย หนังยางนานแล้วด้วย ทองพันช่างทองพันช่างเอากิ่งมาปักทิ่มไว้ เสียดาย นี่กิ่งมอนกิ่งมอนเอามาทิ่มไว้ในแก้ว ตอนนั้นปักอะไรไว้จำไม่ได้แล้ว เห็นแก้วว่างก็เลยมา ปักไว้ เนี่ยเอากิ่งมะนาวตัดแล้วมาทิ่มไว้เนี่ย <laughs> แล้วก็โรยอะไรไว้มั่งมะเขือโรยไว้ทั่วหมด นี่ผักหวานบ้านเห็นไหมที่เพาะจากเมล็ด ก็ดูเจริญเติบโตงอกงามดีนะจ๊ะ ใช้ได้ อันนี้เอากิ่งมะนาวมาทิ่มไว้อีฮี มาทิ่มไว้มันก็ติดมันก็งอกแต่รอดูว่ากิ่งนี้จะติดไหมยังเขียวๆอยู่นะ อันนี้ก็เอา รื้อจัดระเบียบใหม่เอาไปกองไว้นู่นแล้ว เดี๋ยวเราก็อันนี้เอาหัวหอมมาลงไว้นะเนี่ย พริกยังไม่รู้พริกอะไร มองนี่ก็ยังไม่ได้ลง อะไรไว้ อันนี้โรย ผัก ผักกาด เดี๋ยว ลืม นึกไม่ออกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยนึก ผักหวานบ้านตัดแต่งกิ่งไปละ โรยเลยไม่ลืม ที่เป็นหัว ผักกาด เดี๋ยวค่อยนึก อันนู้นก็หมักดินไว้นั่นน่ะ โซนนู้นน่ะหมักดินไว้ นู่นหมักดินไว้นู่นบ่อนู้นบ่อนู้นเอาบ่อนี้ก็หมัก อันนี้บังแล้ว กระจงกระเจี๊ยบโตแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยๆเลื้อยไปฝั่งนู้น นี่หอม คาดว่าน่าจะได้กิน หรือเปล่าไม่แน่ใจต้นหอมญี่ปุ่น ปลูกหลายรอบแล้วนะ พอขึ้นมาก็มีอันเป็นไปทุกทีเลย ไม่รู้เป็นยังไง นี่อย่างนี้เห็นขึ้นแบบเนี้ย พอไปสักพักหนึ่ง ผ่านไปสักพักหนึ่งมีอันเป็นไปทุกทีเลย เราไม่รู้สาเหตุนะ เกิดจากอะไร เราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แค่เป็นผู้มีประสบการณ์ในการปลูกผักแค่นั้นเอง นี่หัวไชเท้า แล้วก็โรยอะไร เนี่ย ต้นเนี้ย เดี๋ยวขึ้นมาก่อน <laughs> ลืม ปลูกผักกินเองไง เราปลูกผักกินเองใช่ป่ะ ชอบโรยนู่นโรยนี่โรยนั่นไป สะอาดสะอ้านดีนะเนี่ย เวลาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก็เหนื่อยอยู่ ข้าวโพดหวานเฮียเหลิม <laughs> เอาเอ็นเดี๋ยวก่อน ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ รอลุ้น อันนี้โห นี่ หม่อนน้องหนวด โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่า เราทำหม่อนน้องหนวดเสียชีวิตไปหลายต้นเลยนะ หม่อนดำออสตุรกี มอบรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจหมอนนอกไปหาช่องน้องหนวดนะจ๊ะ โอ้ย อันนี้มันพันไว้ เราตัดรื้อไปแล้วก็ ไม่ได้เอาออก เอ้ย นี่ต้นชมจันทร์นะเนี่ยมาพันกับดำออสตุรกีของน้องหนวดเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยรื้อ จะปล่อยให้น้องหนวดสูงๆก่อน เดี๋ยวเราก็ตัด มาปักชำทิ่มๆไว้ โอ้ยเหนื่อยดี สนุกดี ตรงเนี้ยมันอยู่ในหลังคาเนี่ย ใต้หลังคาโรงจอดรถนะ ย้ายมาไว้ตรงเนี้ย ทีนี้แดดส่องมา ช่วงบ่าย เขาก็น่าจะได้แดดนิดเดียวเอง เราไม่รู้ว่าจะเอา เขาจะโตดีหรือเปล่า ชมจันทร์ มันปู นี่มันปู มันปูตัดกิ่งปักชำง่ายนะ เนี่ยตัด แล้วก็ทิ่มไว้ตรงนี้เห็นไหม ติดแล้ว เห็นไหม เนี่ย ตัดกิ่งแม่เขาเนี่ย ตัดกิ่งแล้วมาทิ่มไว้เนี่ย ชมจันทร์ อุ้ย สดชื่นดีจัง อันนี้ส้มอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ส้มเชนจ์น่าจะไอ้เหลืองๆอ่ะ น่าจะเป็น ส้มเชนจ์ เชงหรือเชนเชง นี่ ดำออสตุรกีที่ปักกิ่งไว้ อยู่แค่เนี้ย ดำออสตุรกีของน้องหนวดเนี่ย ทำหมอนน้องหนวดตายไปแล้ว ถอนไปปลูก แต่รอลุ้นว่าเขาจะติดหรือเปล่า นี่ขิงขิงขิง อันเนี้ย รอว่าเราจะได้กินหัวไชเท้าไหม ตอนนี้ก็ดูแข็งแรงอยู่นะแน่ติดดอกติดดอก เอาละแต่ยังไม่รู้จะได้กินเปล่า ดูต้นไม่ค่อยแข็งแรง ข้าวโพดหวานเฮียเหลิม เนี่ย ที่เราโรยไว้เราก็เอาถอนเข้ามา ยังไม่ได้จัดระเบียบอะไรมากเลย อันนี้คือ หัวไชเท้าเนี่ย ที่เรา เอามาใส่ไว้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง สวยงามสะอาดสะอ้าน อันนี้กิ่งมะนาวที่เราตัดมาทิ่มๆไว้เนี่ยกิ่งมะนาวแป้นดกพิเศษทั้งนั้นนะ กะว่าติดก็ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไรไง เห็นไหม เอามาไอ้นั่นไว้ จิ้มไว้อย่างนี้แหละตัดจนกุดเลยจนไม่มีใบอ่ะ มันก็เคยติดไงเราก็เลยลองดู ตัดกิ่งมาปักชำทิ่มๆไว้แบบนี้แหละไม่ต้องมีอะไรครอบด้วย รดน้ำเช้าเย็น ผักเป็ดญี่ปุ่นนี่อยากให้ปลูกจังเลยทุกคนเลย เห็นไหม เนี่ย ตัดเอาไปกิน เอาใบไปกิน เอากิ่งทิ่มลงไปเลยเนี่ยติดหมด ขยายพันธุ์ง่ายเลย ผักเป็ดญี่ปุ่นนะไม่ใช่ watercress นะ ไปเช็คดูในอินเทอร์เน็ตให้ดีๆ เขาไม่ใช่ watercress นะ เขาเป็นผักเป็ด เนี่ยตัดแล้วมันทิ่มไว้ตรงนี้เดี๋ยวก็ติด รดน้ำเช้าเย็น ง่าย ทองพันช่างเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ตุ้มไปให้พี่ตุ้มยกให้พี่ตุ้มทั้งกระถางเนี่ย จะเอาไปปลูกตรงไหนเนี่ย เสาวรสสีม่วงนะเนี่ย ตัดกิ่งมาปักชำนะเนี่ยเสาวรสสีม่วงเนี่ยเสาวรสตัดกิ่งปักชำได้นะ จิงจูฉายจิงจูฉาย เอ้ยยังไม่ได้นี่เลย ยังไม่ได้ขยายเลยจิงจูฉายเนี่ยกินอร่อยนะจิงจูฉายเนี่ย เอาเด็ดไปกินเนี่ยเด็ดไปกินกับไอ้นี่นะส้มตำลาบน้ำตกก็อร่อยเอาไปแกล้มพวกลาบน้ำตกส้มตำอร่อย ผักหวานก็ติดง่ายจริงๆเลยตัดเอามาทิ่มทิ่มจิ้มจิ้มไว้ ตัดกิ่งมาทิ่มไว้ติดง่าย เดี๋ยวดูมันก่อน เราไม่รู้จะมีโอกาสได้กินมันหรือเปล่านะ <laughs> มันหวานญี่ปุ่น ดูซิว่าเราจะมีโอกาสได้กินมันหวานญี่ปุ่นไหม เราซื้อมันหวานมาไอเฮียเราซื้อมาใช่ป่ะซื้อมาดิบๆอ่ะ เอามันหวานญี่ปุ่นดิบๆอ่ะเอามาฝังไว้เนี่ย แล้วเขาแตกยอดมาแบบเนี้ยเอามาฝังไว้หัวสองหัวสามหัวก็ได้พอเขาแตกยอดออกมาก็เอายอดมาทิ่มไว้ เห็นไหมเนี่ยติดหมดแล้วนะเนี่ย เอายอดมันหวานญี่ปุ่นเนี่ยมาติดมาทิ่มไว้เนี่ยติดหมดแล้วนะเนี่ย เห็นไหมทีนี้แน่นแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้เขาจะลงหัวให้หรือเปล่า เพราะเราก็เพิ่งจะปลูกเป็นครั้งแรก นะ เพิ่งจะปลูกเป็นครั้งแรกไง เตรียมปลูกนู่นปลูกนี่ เข้าหน้าฝนแล้วด้วย นะ ไหนเก็บหน่อยสิ อึ๊บ โอ้หัวเหลืองแล้ว นิ่มแล้วด้วย เขียวเสวยเขียวเสวย เก็บก่อน เก็บม่วง อันนี้หมองนี้เดี๋ยวก็จะรื้อออกเหมือนกันนะ เพราะเรามีกะเพราโหระพา รื้อไปปลูกที่อื่น เดี๋ยวจะปลูกผัก โซนนี้น่าปลูกผักเพราะว่าได้แดดมีแดด ชื่นใจเนาะ ทำแล้วมันสะอาดสะอ้านตาดิแต่เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ ใครรู้ว่าต้นอะไรช่วยบอกหน่อย ต้นนี้ต้นอะไร ใช่อันนี้จิกนะ พวกจิกพวกกระโดนเนี่ยเรา โอเคอยู่แต่ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร เขาขึ้นมาในเนี้ยงามด้วย ส่วนเนี้ยเขาแตกออกมา จิกจิกจิกกินยอด กระโดนกับจิกก็เหมือนกันนะ ผักหวานผักหวาน อันนี้ก็เป็น หัวไชเท้าเหมือนกันนะเนี่ยลงหัวไชเท้าไว้เยอะอยู่ นี่ ยังไม่ได้แยก หน่อไม้ฝรั่ง งามมะ กระโดน จิกนะจิกใช่ป่ะ อึบ โอ้ เดี๋ยวก่อน ถ่ายยาวๆสวยงาม เก็บภาพไว้ก่อนเก็บภาพไว้ก่อน นี่ เอาหอมมาฝังไว้ ไม่มีที่จะไว้แล้วเนี่ย เริ่มโตแล้วนะของคุณณัฐวุฒิเนี่ย ฟูหมักหมักฉ่อยฟูหมัก เพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกนะเนี่ย แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยหาที่ให้ โอ้ ดูดีดูดี ดูดีทีเดียว เนี่ยถ้าใคร มีบ้านแบบเทปูนอย่างเงี้ย ก็เอา วงบ่อซีเมนต์มาลง เราแนะนำให้ หา อิฐมารองก้นกระถางดีที่สุด พวกอิฐหินน่ะดีที่สุด เพราะว่ารองไว้ เขาไม่ได้ย่อยสลายนะ ถึงแม้ว่า นานไปก็อาจจะมีสึกกร่อนมั่งแต่ก็นาน น้ำหยดลงหิน ทุกวันหินมันยังกร่อน แต่หัวใจ อ่อนๆของเธอทำด้วยสิ่งใด ร้องไปเรื่อยเปื่อยเลอะเทอะนี่ ถั่วฝักยาว มันปู ชะอมโหแน่นไปหมดเลยโซนเนี้ย ดูสิงามไหมงามงาม ผักโขมผักโขมเดี๋ยวนี้ร่วงตรงไหนขึ้นตรงนั้นน่ะ อร่อยนะผักโขมเนี่ย บ้านใครบางทีอาจจะเป็นดงไปเลยก็ได้เนี่ยเขาร่วงตรงไหนเขาขึ้นตรงนั้นกินดี อ้าวได้เมล็ดพันธุ์ละ นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ละ ถั่วม่วงถั่วม่วง ออกมาให้กินเรื่อยๆก็ดีนะ อันนี้ก็ใช่ หัวไชเท้า นี่ อันนี้หมักดินไว้นะ หมักดินไว้หมักดินไว้ โอ้ต้นนี้สูงมากเนี่ยอันนี้มันปูต้นนี้สูงมากเลยเนี่ย ยังไม่ได้ตัดแต่ง กระเพราร่วงมาเนี่ยติดเต็มเลย ชมจันทร์ กินดีนะจ๊ะ ยังไม่ได้ตัดเลยเนี่ยเพราะว่าเขามีมดแดงอยู่ มะตูม มะตูมไทยนี่อร่อยนะเนี่ยยอดเขาเนี่ย มะตูมไทยกับมะตูมแขกกินกับลาบนี่อย่างอร่อยเลย ลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ ซกเล็กเอ้ยพูดถึงซกเล็กแล้วอยากกิน สดชื่นสดชื่น นี่เริ่มติดดอกแล้วมั้ง นี่ไงถั่วพลู เริ่มติดดอกแล้ว เลยอย่าไปเกาะเขาเกาะนี่เกาะนี่ อ๋อนี่พันไว้ จิก เอ๊ะติ้วขาวติ้วแดงไปไหนหมดนะสงสัยจะหมดแล้วนะ ชะมวงชะมวง เราปลูกไว้สงสัยจะถอน หายไปหมดแล้ว โอ้โหดูเขาเลื้อยดิ เนี่ยเอาตัดยอดไปทิ่มไปอีกได้นะเนี่ย เห็นป่ะ ยอดเนี่ย อย่างเงี้ยมีรากแล้วเนี่ย มันเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยเอารากลงเลย เนี่ยตัดแล้วก็ทิ่มลงดินไปเลยเนี่ยเห็นป่ะ ที่ไปปลูกตรงไหนเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่มีที่ เดี๋ยวปลูกผักอย่างอื่น นี่ แตกแล้วแตกยอดแล้ว ที่เราตัดแต่งไว้ เอาไปกินยอดอร่อยอร่อย ปลูกผักกินยอดปลูกต้นไม้กินยอดไว้ดีที่สุด นี่เป็นไงพระเจ้าประตูแขก กินกับลาบอร่อย นี่ มะยมแดง ดูดีนะเนี่ยแต่ยังไม่เห็น ยังไม่ค่อยจะสูงยังไม่ค่อยจะโตเลย หมักปุ๋ยไว้หมักปุ๋ยไว้ รอก่อน สวยงามมะ เพลิดเพลินเจริญหัวใจ เหนื่อยดี รอติดตามชมไปเรื่อยๆ ถ่ายให้ดูอีกรอบเพราะเราเพิ่งจะรื้อไปไง เห็นป่ะ เราเพิ่งจะรื้อหม่องนี้ไป เลยต้องถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง สวยงาม ถ่ายอีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวก็เก็บภาพ ไปลงเดี๋ยวต้องถ่ายคลิปอีกรอบไปลงอีกช่องหนึ่ง การถ่ายคลิป ต้องถ่ายคนละรอบนะ ถ้าเราจะลงช่อง YouTube เนี่ย ถ้าเรามีหลายช่องต้องแยกถ่ายคลิปนะ แต่คลิปเนี้ยเอาไปลงที่เพจ Facebook ได้ เพราะมันคนละแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้นเราถ่ายคลิปลงช่อง YouTube เสร็จแล้วก็เอาไปลง ช่อง เอาไปลงเพจ Facebook ได้เลย ถือว่าไม่ใช่วิดีโอซ้ำ YouTube อ่ะอย่าไปลง อย่าไปเอาคลิปมาลงซ้ำกันนะ สมมุติเราถ่ายนี่เสร็จแล้ว ลงช่องต้อม Garden Plant เสร็จแล้วเราเอาไปลงช่องนั้นอีกไม่ได้ เดี๋ยว YouTube เขาจะ มันคือมันเป็นกฎของเขาไง ถ้าตรวจเจอเมื่อไหร่ก็ปลิวอ่ะ ปลิวช่องหลัก ทำช่องหลักปลิวไปด้วยเลย ทำ YouTube ให้เรียนรู้กฎระเบียบข้อบังคับ ให้ดีๆ เราจะได้อยู่ กินเงินเดือนนานๆหน่อย ช่องหลักล้านยังปลิวมาแล้วเลยนะ ช่องซับล้านซับยังเคยปลิวมาแล้วเสียดายไหมล่ะ น่าเสียดาย เพราะฉะนั้น เราเรียนรู้กฎระเบียบข้อบังคับ ของ YouTube ให้ดีๆ ที่สำคัญ เราอย่าทำผิดกฎหมายแค่นั้นเอง สองอย่างเนี้ยทำไปเถอะ เราไม่ได้ทำผิดกฎหมาย เราไม่ได้ทำผิดกฎข้อระเบียบบังคับของ YouTube เราก็จะอยู่ได้ยาวเลย แล้วนี่ใคร <laughs> ยังตัดขนไม่เรียบร้อยนะฟิงเนี่ย ฮะ นี่ เอาออกมา เอาออกมา นี่ MTN ของน้องหนวด หลายคนอาจจะสงสัยว่า MTN ย่อมาจากอะไร M Memory T ตาเที่ยง ฮะ MTN N นครพนม ใช่เปล่า เดา เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ทำช่องเด้อ จะร้องเพลง นึกไม่ออก นางรอง ลังรินไหลนองท้องนา ลังอุทกตกมา ตามเนินผางาม สะพรั่ง จากทานไหล หลัง สาวน้อยรอยช่าง งามเหมือนดัง เงือกน้ำ นางลง สะสงลงในสายชน กระแส ว่ายวน ระเริงสายชน เย็นช่ำ แล้วอะไรอีก โอ้มีเพลี้ย เดี๋ยวเอาน้ำไปฉีด ร้องไม่ถูกแล้ว โอ้โห ยาวเลย ให้ดูกันยาวๆ <laughs> คลิปนี้น่าลงอีกช่องแล้วเนี่ย เนาะ แค่นี้นะ